เอ่อจิตวิญญาณของตาหน่วยนี่จิตวิญญาณของมนุษย์ทุกคนนี่เป็นลิขสิทธิ์ของพระเจ้าเป็นของพระเจ้า พระเจ้าเป็นคนกำหนด จ้ะกำหนดแล้วก็พระเจ้าก็ พระเจ้าสร้างตาหน่วยสร้างมนุษย์ทุกคนเพื่อให้มนุษย์นี่พึ่งพระเจ้า เพราะว่า พระเยซู มาตายไถ่บาปค่ะ มาตายมาตายไถ่บาปบนกางเขนอ่าอันนั้นคือ เป็นการไถ่บาปของมนุษย์ และหลังจากนั้นสามวันพระเยซูก็ฟื้น ฟื้นแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่จนทุกวันนี่ตาหน่วย
มองไม่เห็นจ้ะ
ค่ะ แล้วแล้วทำไมถึง ทำไมถึงว่าเวลาป่วยเวลาเป็นนั่นเป็นนี่ให้เรียกหาเพราะว่าพระเยซูมีชีวิตอยู่ ค่ะ เหมือนนี่แหละเหมือนหนูเรียกตาหน่วยตาหน่วยก็ได้ยินตาหน่วยก็รู้ ค่ะ แต่ลองไปเรียกลองไปเรียกปู่กับย่าเนาะ อ่า เรียกแกแกจะอันนั้นด้วยไหม
หมดแล้วเราตายแล้ว
พอแล้ว
เรียกหา ตาชื่นอย่างนี้น่ะเรียกหาแกแกจะอันแกจะตอบด้วยไหมแกจะขานกับเราไหม
เมื่อวันก่อนๆที่สิไปอันนี้สุรินทร์
No.